คุณเคยจินตนาการไหม ถ้าวันหนึ่งคุณถูกไล่ออกจากบ้านตั้งแต่อายุเพียง สิบสาม ปี เพียงเพราะคุณกำลังจะเป็นแม่ แล้วหลายปีผ่านไปคุณกลับมา แต่สิ่งที่รออยู่ในบ้านหลังนั้น ไม่ใช่แค่คนในครอบครัว แต่เป็นบางสิ่งที่พวกเขาไม่กล้าพูดถึงมานานนับสิบปี คืนนี้เรื่องราวของหญิงสาวผู้ถูกทอดทิ้ง จะเปิดเผยความลับที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อน และเมื่อคุณได้ยินตอนจบ คุณจะไม่กล้ามองบ้านหลังนั้นเหมือนเดิมอีกเลย ฝนตกกระหน่ำใส่หลังคาเก่าที่ผุพัง เสียงลมหวีดหวิวลอดผ่านช่องหน้าต่างไม้ หญิงสาวในชุดสีดำยืนอยู่ตรงหน้าบ้านหลังเดิม บ้านที่เธอเคยถูกไล่ออกเมื่ออายุเพียง สิบสาม ปี เธอยืนมองประตูที่เคยปิดใส่หน้า กลิ่นดินเปียกชื้นผสมกลิ่นสนิมจากรั้วเหล็กเก่า มือของเธอสั่นเมื่อเอื้อมไปแตะกลอนประตู เสียงเอียดเบาๆทำให้หัวใจเธอเต้นแรง ภาพในอดีตแวบกลับมา เสียงแม่ตะโกนด้วยความโกรธ เสียงพ่อที่นิ่งเฉยไม่พูดสักคำ เพื่อนบ้านมองด้วยสายตาดูถูก เธอจำได้ทุกคำพูดที่แทงใจ ตอนนั้นเธอท้อง ไม่มีใครยื่นมือช่วย ไม่มีที่ให้ไป เพียงร่างเล็กๆที่ต้องเผชิญโลกคนเดียว วันนี้เธอกลับมาในฐานะคนใหม่ รถยนต์หรูคันหนึ่งจอดเงียบอยู่หน้าบ้าน แสงไฟหน้ารถสะท้อนกับหยดฝนที่เกาะตามใบไม้ เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นดังก้องในยามค่ำ ภายในบ้านเงียบสนิท แต่เธอรู้ว่ามีคนอยู่ ม่านบางขยับเล็กน้อย ราวกับมีใครกำลังแอบมอง เธอยกมือเคาะประตูสามครั้ง ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงนาฬิกาเก่าที่แขวนอยู่ในห้องโถง ติ๊ก ติ๊ก ช้าแต่ชัดเจน ประตูเปิดออกอย่างช้าๆ หญิงชราผมขาวยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความตกใจ ริมฝีปากสั่นระริกเมื่อเห็นใบหน้าของหญิงสาว แม่ จำฉันได้ไหมเสียงเธอสั่น น้ำตาไหลอาบแก้ม ในมือเธอมีภาพถ่ายเก่าของเด็กหญิงคนหนึ่ง เด็กที่ถูกขับไล่ออกไปในคืนฝนตกเช่นนี้ หญิงชราไม่ตอบ เธอถอยหลังหนึ่งก้าว สีหน้าซีดเผือดราวกับเห็นผีจากอดีต เสียงลมหายใจเธอหนักขึ้น หนูไม่ตายเหรอ คำพูดนั้นทำให้ความเงียบแตกสลาย หญิงสาวยิ้มจางๆแต่สายตาเย็นชา ฉันตายไปแล้ว ในใจของแม่ตั้งแต่วันนั้น เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น ไฟในบ้านกระพริบวูบหนึ่ง ภาพเงาของทั้งสองคนทาบทับกันบนผนัง เงาหนึ่งสั่นไหว เหมือนบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น สายลมเย็นพัดแรงขึ้น หน้าต่างไม้สั่นสะเทือนดังปังๆ ผ้าม่านปลิวไหวเหมือนมีใครเดินผ่าน หญิงสาวยืนเงียบมองแม่ด้วยสายตานิ่งสนิท แม่ไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นหน้าอีก เสียงของหญิงชราเบาแผ่วราวกับขาดอากาศหายใจ แม่คิดว่าลูกคงจากไปไกลแล้วไม่กลับมาอีก หญิงสาวหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเย็นจนขนลุก ใช่แม่คิดถูก แต่ไม่ใช่ในแบบที่แม่คิด เธอก้าวเข้ามาในบ้าน กลิ่นเก่าอับชื้นปะปนกับกลิ่นข้าวไหม้จากครัว พื้นไม้ใต้ฝ่าเท้าดังกรอบแกรบ ทุกย่างก้าวเหมือนเสียงอดีตที่ตะโกนซ้ำในหัว ภาพในความทรงจำไหลย้อนกลับมาอีกครั้ง เสียงแม่ตะโกน แกทำให้บ้านเราอับอาย เสียงพ่อที่เดินหนีออกไปเงียบๆโดยไม่เหลียวกลับ เธอจำได้ดีความหนาวในคืนนั้น ไม่มีเสื้อผ้าไม่มีอาหารไม่มีใครเหลียวแล ตอนนั้นเธอเดินฝ่าฝนออกจากหมู่บ้าน เด็กหญิงตัวเล็กๆกอดท้องที่เริ่มโต หนีจากทุกสายตาที่มองด้วยความรังเกียจ หนีไปสู่ที่ที่ไม่มีใครรู้จักชื่อของเธอ แต่โลกไม่ใจดีกับเธอเลย เธอผ่านความหิวความหนาวความกลัว เธอสูญเสียลูกในคืนอันมืดมิดกลางป่า เสียงร้องของเธอไม่มีใครได้ยิน มีเพียงเธอกับเงาของตัวเองและเลือดที่ไหลไม่หยุด จากวันนั้นเธอไม่เคยเหมือนเดิมอีกต่อไป เธอหายไปจากทุกคน จนกระทั่งเธอได้พบกับชายคนหนึ่ง ชายที่เก็บเธอขึ้นจากถนนให้ชีวิตใหม่ให้ชื่อใหม่ เขาเป็นคนเดียวที่มองเธอด้วยความเมตตา และเป็นคนเดียวที่ถูกพรากไปในอุบัติเหตุไฟไหม้ เธออยู่คนเดียวอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่หญิงสาวที่อ่อนแออีกต่อไป เธอหันกลับมามองแม่อีกครั้ง ดวงตาเธอเต็มไปด้วยแสงแห่งความแค้น แม่รู้ไหมว่ามันรู้สึกยังไง ตอนต้องฝังลูกด้วยมือตัวเอง หญิงชราสะดุ้งร่างสั่นเทามือกำประตูแน่น เสียงฝนเริ่มกระหน่ำแรงขึ้น ฟ้าผ่าสะแงบเข้ามาทางหน้าต่าง เงาของหญิงสาวสะท้อนบนผนังอีกครั้ง และคราวนี้เหมือนจะมีเงาเล็กๆอีกเงาหนึ่งอยู่ข้างๆ หญิงชราหันมามอง ดวงตาเบิกกว้าง นั่นใครอยู่ข้างลูก หญิงสาวยกมือขึ้นลูบอากาศเบาๆ รอยยิ้มของเธอช้าและเยือกเย็น ลูกของฉันเขาอยู่กับฉันเสมอ อุณหภูมิในห้องลดลงอย่างรวดเร็ว ลมหายใจของทั้งคู่กลายเป็นไอ เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากทางเดินหลังบ้าน ทีละก้าว ทีละก้าว ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ หญิงชราถอยหลังจนชนผนัง อย่าเข้ามาอย่า แต่หญิงสาวไม่หยุด เธอเดินเข้ามาใกล้จนได้กลิ่นน้ำตาของแม่ แม่รู้ไหมว่าความกลัวนี้คือสิ่งที่ฉันต้องเผชิญมาทั้งชีวิต เสียงของเธอสั่นสะท้านแต่แฝงด้วยความเย็นชา วันนี้แม่จะได้รู้ว่ามันรู้สึกยังไง ประตูหลังบ้านเปิดออกอย่างช้าๆ สายลมแรงพัดเข้ามา ไฟในบ้านดับพรึบ เหลือเพียงเสียงฝนเสียงหัวใจเต้นและเสียงกรีดร้องเบาๆ จากนั้นทุกอย่างก็เงียบสนิท มีเพียงแสงฟ้าแลบสว่างวาบหนึ่งครั้ง ที่เผยให้เห็นภาพของหญิงสาว ยืนอยู่กลางห้องกับเงาเด็กตัวเล็กๆที่จับมือเธอไว้แน่น แสงฟ้าแลบดับวูบลง ความมืดเข้าปกคลุมทั่วทั้งบ้าน เสียงฝนยังคงตกไม่หยุด แต่เสียงนั้นกลับเบาลงราวกับถูกกลืนหายไปในอากาศ หญิงชรานั่งทรุดอยู่กับพื้น มือสั่นเทาดวงตาเบิกกว้าง เธอมองภาพตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา หญิงสาวยืนอยู่กับเด็กตัวเล็กๆที่ไม่มีเงาสะท้อนบนพื้น หนูลูกของแม่ เสียงของหญิงชราแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน แม่ขอโทษ แม่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ หญิงสาวก้มลงช้าๆ สายตาเธอเต็มไปด้วยทั้งความโศกเศร้าและความชิงชัง แม่ขอโทษเหรอ เธอพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเฉียบ คำว่าขอโทษของแม่ มันช้าเกินไปแล้ว เด็กน้อยหันหน้ามามอง ดวงตากลมโตนั้นว่างเปล่า แต่กลับสะท้อนแสงฟ้าผ่าเป็นประกายวูบหนึ่ง หญิงชรารู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายเย็นเฉียบลงทุกวินาที เธอพยายามยันตัวลุก แต่ขากลับไม่มีแรง พื้นไม้เย็นเยียบจนรู้สึกได้ถึงความชื้นซึมเข้ากระดูก เธอหายใจแรงขึ้นเหมือนมีบางอย่างกดทับหน้าอก หญิงสาวก้าวเข้าใกล้ทีละก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังก้อง แม่เคยคิดไหมว่าฉันต้องเจออะไรหลังจากวันนั้น เสียงของเธอดังก้องในความเงียบ ไม่มีบ้านไม่มีใครไม่มีแม้แต่โอกาสจะเป็นคนอีกต่อไป หญิงชราเริ่มร้องไห้ น้ำตาไหลอาบแก้มที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น เธอสั่นหัวแม่แค่กลัวแม่ไม่รู้จะทำยังไงแม่เสียใจจริงๆ หญิงสาวยกมือขึ้น ปลายนิ้วแตะที่แก้มแม่เบาๆ สัมผัสนั้นเย็นจนเหมือนน้ำแข็ง หญิงชราสะดุ้งสุดตัวเมื่อรู้ว่าร่างตรงหน้านั้นไม่มีลมหายใจ หนู ลูก เสียงเรียกของแม่ขาดห่วง หญิงสาวยิ้มบางๆ แม่สายเกินไปแล้ว ฉันไม่ได้อยู่ตรงนี้ในแบบที่แม่คิด แสงวาบหนึ่งส่องเข้ามาทางหน้าต่าง เงาของหญิงสาวเริ่มจางลง แต่รอยยิ้มของเธอยังคงอยู่ คืนนี้ฉันกลับมาเพราะอยากให้แม่รู้ว่าความเจ็บปวดมันเป็นยังไง เด็กน้อยค่อยๆเดินเข้ามาใกล้หญิงชรา มือเล็กๆเอื้อมไปแตะชายเสื้อของแม่ แม่ เสียงเด็กพูดเบาๆเหมือนกระซิบ ทำไมต้องไล่เราออกไปด้วย หญิงชรากรีดร้องสุดเสียง เธอล้มลงกับพื้นร่างสั่นเทา มือกุมอกแน่นราวกับหัวใจถูกบีบ เสียงหัวใจเต้นเร็วขึ้น เร็วจนแทบระเบิด หญิงสาวยืนมองนิ่งๆ ไม่มีแววสะใจในแววตามีเพียงความว่างเปล่า น้ำตาหนึ่งหยดไหลลงบนพื้น แต่เมื่อหยดนั้นกระทบไม้มันกลายเป็นหยดเลือดสีแดงเข้ม แสงฟ้าแลบอีกครั้ง เด็กน้อยหายไป เหลือเพียงรอยเท้าเล็กๆเปื้อนโคลนบนพื้น หญิงสาวหันหลังกลับเดินไปทางประตูช้าๆ ลมเย็นพัดสวนเข้ามา กลิ่นธูปไม่ลอยมาแต่จมูก ในห้องโถงเสียงนาฬิกาเก่าดังอีกครั้ง ติ๊ก ติ๊ก แต่คราวนี้เสียงนั้นหยุดลงกระทันหัน หญิงชรานอนแน่นิ่ง ใบหน้าเต็มไปด้วยคราบน้ำตาและความกลัวสุดท้ายในชีวิต ไฟในบ้านดับสนิทเหลือเพียงความเงียบ หญิงสาวยืนอยู่หน้าประตู เงามืดของเธอทาบลงบนผนัง ทุกอย่างจบแล้ว เธอพึมพำเบาๆ แต่ในดวงตาของเธอยังมีประกายเศร้าแฝงอยู่ เสียงรถยนต์สตาร์ทขึ้น ไฟหน้ารถส่องผ่านฝนที่ยังโปรยปราย เธอหันกลับมามองบ้านหลังนั้นเป็นครั้งสุดท้าย ริมฝีปากขยับพูดช้าๆ ที่นี่เคยเป็นบ้านของฉัน เธอเปิดประตูรถ ก่อนจะขับหายไปในความมืด แต่เมื่อแสงไฟท้ายรถดับลง เสียงเด็กหัวเราะเบาๆกลับดังขึ้นจากในบ้าน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของความสุข แต่เป็นเสียงหัวเราะที่แผ่วเบา ปนเศร้า และเย็นเยียบจนทั่วทั้งหมู่บ้านรู้สึกถึงความผิดปกติ เสียงหัวเราะนั้นก้องสะท้อนอยู่ในความมืดของค่ำคืน มันแผ่วเบาแต่ชัดเจนพอจะทำให้ขนลุกซู่ แม้สายฝนยังคงตกพรำแต่ทุกสิ่งรอบตัวกลับนิ่งสนิท ไม่มีเสียงสุนัขเห่าไม่มีแม้แต่เสียงจิ้งหรีด บ้านหลังเก่าถูกปกคลุมด้วยเงาดำ ไฟทุกดวงดับลงพร้อมเสียงฟ้าร้องที่ไกลออกไป รั้วเหล็กขึ้นสนิมสั่นคลอนตามแรงลม ผ้าม่านที่ปลิวเมื่อครู่กลับหยุดนิ่งราวกับมีมือมาจับไว้ ในห้องโถงเงาเล็กๆปรากฏขึ้นอีกครั้ง เด็กคนนั้นนั่งอยู่ข้างร่างหญิงชราที่แน่นิ่ง ดวงตาเขาจ้องมองแม่ของหญิงสาวอย่างเงียบงัน ไม่มีรอยยิ้มไม่มีเสียงพูด มีเพียงเสียงลมหายใจเบาๆเหมือนลมพัดผ่านผนัง ที่มุมห้องตะเกียงเก่าล้มลง เปลวไฟเล็กๆริบหรี่ขึ้นก่อนจะดับวูบไป แสงสุดท้ายสะท้อนให้เห็นรูปถ่ายเก่าบนผนัง ภาพหญิงสาวตอนเด็กยืนยิ้มข้างแม่ของเธอ แต่ในภาพนั้นมีเงาดำเลือนรางอยู่ตรงมุมที่ไม่มีใครเคยสังเกต เช้าวันรุ่งขึ้น ฝนหยุดตกเหลือเพียงกลิ่นดินชื้นและความเย็นจับใจ เพื่อนบ้านคนหนึ่งเดินผ่านมาหน้าบ้านหลังนั้น เขาเห็นประตูเปิดแง้มและได้ยินเสียงบางอย่างแว่วออกมา เสียงนั้นเหมือนเสียงเด็กหัวเราะ แต่แผ่วจนแทบไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงจริงหรือแค่ลมพัด เขาเรียกหาคนในบ้านแต่ไม่มีใครตอบ เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้เขาเห็นรอยเท้าเล็กๆเต็มไปหมดบนพื้นโคลนหน้าประตู ภายในบ้านเงียบงัน กลิ่นคาวบางอย่างลอยปะปนกับกลิ่นไม้เก่า เขาเดินช้าๆผ่านโถงกลาง และเห็นร่างของหญิงชรานอนอยู่กลางพื้นดวงตาเบิกกว้างแข็งค้าง บนผนังข้างเธอมีรอยขีดเขียนบางอย่างด้วยเลือดสีเข้ม มันเป็นประโยคสั้นๆที่เขาอ่านแล้วแทบหยุดหายใจ อย่าทำให้ลูกของใครต้องร้องไห้อีก ชายชราที่เป็นเพื่อนบ้านถอยหลัง มือสั่นเทาเขารีบวิ่งออกจากบ้าน แต่ก่อนจะก้าวพ้นประตูเขาเหลือบไปเห็นบางสิ่งในกระจกโบราณที่แขวนอยู่บนผนัง ภาพสะท้อนในกระจก ไม่ใช่เขา แต่เป็นหญิงสาวในชุดดำที่ยืนอยู่ตรงหลังหญิงชรา เธอต้องมองตรงมาที่เขา ริมฝีปากขยับพูดช้าๆแม้ไม่มีเสียงออกมา แต่เขาอ่านออก ฉันจะไม่ไปไหน หลังจากวันนั้นไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านหลังนั้นอีก คนในหมู่บ้านเริ่มเล่ากันว่า ยามค่ำคืนหากผ่านทางถนนหน้าบ้านจะเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ตรงระเบียง บางคนบอกว่าเห็นเด็กเล็กๆวิ่งตาม บางคนได้ยินเสียงร้องเบาๆคล้ายเด็กเรียกหาแม่ ผ่านไปหลายสัปดาห์ รถตำรวจมาที่บ้านหลังนั้นหลังมีคนแจ้งว่ามีกลิ่นเหม็นโชยออกมา พวกเขาเข้าไปตรวจสอบ แต่สิ่งที่เจอทำให้ทุกคนชะงัก รูปถ่ายทุกใบในบ้านถูกวางเรียงบนพื้นอย่างเป็นระเบียบ รูปของหญิงสาวตอนเด็กรูปแม่ของเธอรูปพ่อ แต่มีรูปหนึ่งที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน เป็นรูปหญิงสาวอุ้มเด็กเล็กๆในชุดสีขาว ถ่ายอยู่หน้าประตูบ้านหลังนี้ในวันที่ท้องฟ้ามืดครึ้ม แต่ที่น่ากลัวที่สุด คือในรูปนั้นมีรอยนิ้วมือเล็กๆเปื้อนเลือดแต่อยู่ตรงใบหน้าของเด็ก เจ้าหน้าที่ตำรวจมองหน้ากันนิ่ง ไม่มีใครพูดสักคำ มีเพียงเสียงลมที่พัดเข้ามาทางหน้าต่าง และเสียงนาฬิกาเก่าที่เริ่มเดินอีกครั้ง ติ๊ก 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 คืนนั้นหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านมืดสนิท แต่บางคนที่อาศัยอยู่ไม่ไกลจากบ้านหลังนั้น เล่าว่าเห็นแสงไฟสีขาวสว่างวาบในบ้าน ตามด้วยเสียงเด็กร้องไห้ และเสียงผู้หญิงกระซิบว่า แม่ เราอยู่ด้วยกันแล้วนะ จากนั้นเสียงทั้งหมดก็หายไป เหลือเพียงบ้านเก่าที่ปิดตาย และรอยมือเล็กๆที่ยังปรากฏอยู่บนหน้าต่าง ไม่มีใครกล้าเช็ดออก เพราะทุกครั้งที่มีคนพยายามทำ รอยนั้นจะกลับมาใหม่ในคืนต่อมาเสมอ หลายเดือนผ่านไป บ้านหลังนั้นยังคงยืนเงียบอยู่ท่ามกลางความทรุดโทรมเถาวัลย์เริ่มเลื้อยปกคลุมกำแพง หน้าต่างทุกบานถูกฝุ่นจับจนแทบมองไม่เห็นด้านใน แต่บางคืน ชาวบ้านยังคงได้ยินเสียงบางอย่างลอดออกมาจากข้างในบ้าน เสียงหัวเราะของเด็ก เสียงร้องเพลงกล่อมเบาๆ เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นไม้ทีละจังหวะ ไม่มีใครกล้าเข้าไปพิสูจน์ แม้แต่คนที่กล้าหาญที่สุดในหมู่บ้านก็ยังเลือกจะหลบตาเมื่อเดินผ่าน วันหนึ่งชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อภูมิมาถึงหมู่บ้าน เขาเป็นนักเขียนที่ชอบเรื่องลึกลับ และเมื่อได้ยินเรื่องบ้านหลังนั้นเขาก็สนใจในทันที แค่เรื่องเล่าเก่าๆคงไม่มีอะไรมากหรอก เขาพูดกับเจ้าของร้านกาแฟที่เตือนว่าไม่ควรเข้าใกล้ตอนกลางคืน เย็นวันนั้นภูมิเดินไปที่บ้านหลังนั้นพร้อมกล้องและไฟฉาย อากาศเย็นจนเห็นลมหายใจเป็นควัน เขาผลักประตูไม้ที่ขึ้นสนิมจนส่งเสียงเอียด กลิ่นอับชื้นและฝุ่นผสมกลิ่นเก่าของเนื้อไม้ลอยเข้าจมูกทันที พื้นบ้านเต็มไปด้วยเศษไม้และรอยเท้าเล็กๆ แต่รอยเท้านั้นไม่ใช่ของคนในปัจจุบัน มันเหมือนรอยที่ถูกทิ้งไว้นานแล้ว แต่กลับใหม่สดราวกับเพิ่งเหยียบเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน ภูมิเปิดกล้องขึ้นบันทึกภาพ ที่นี่เคยเกิดเรื่องโศกนาฏกรรมเมื่อหลายปีก่อน เขาพูดเสียงเบา หญิงสาวคนหนึ่งถูกครอบครัวไล่ออกจากบ้าน และกลับมาอีกครั้งหลังจากเสียลูกไป ขณะที่เขาพูดเสียงบางอย่างดังมาจากชั้นบน เสียงฝีเท้าเบาๆ เด็กหรือเปล่า เขาคิด แต่เมื่อเงยหน้ามองเขาเห็นเพียงบันไดเก่าที่โยกเบาๆ เขาตัดสินใจเดินขึ้นไป ไฟฉายในมือส่องไปข้างหน้าแสงสั่นไหวตามจังหวะมือที่เริ่มสั่น ที่ปลายทางของบันไดเขาเห็นประตูห้องหนึ่งเปิดแง้มไว้ ลมพัดให้มันกระทบผนังเบาๆ ใครอยู่ในนั้นครับ เขาเรียกออกไป ไม่มีเสียงตอบ แต่มีเสียงหัวเราะเบาๆของเด็กเล็ดลอดออกมาจากในห้อง ภูมิกลืนน้ำลายก่อนจะผลักประตูเข้าไป ข้างในห้องมีแต่ความมืด กล้องของเขาเริ่มจับภาพเบลอๆและมีเงาขาววาบผ่านหน้าจอ เขาขยับเข้าไปช้าๆ แล้วไฟฉายส่องไปเห็นของบางอย่างวางอยู่บนโต๊ะไม้ ตุ๊กตาเด็กตัวหนึ่งถูกเย็บด้วยด้ายสีแดง ตาข้างหนึ่งหลุดหายอีกข้างหนึ่งเหมือนถูกจ้องตอบกลับมา ภูมิเริ่มหายใจถี่ขึ้น เขาหยิบกล้องขึ้นมาอีกครั้งและพูด มันอาจเป็นของเด็กในเรื่องเล่าก็ได้ ทันใดนั้นเองเสียงประตูปิดดังปัง ไฟฉายดับลงทันที กล้องตกพื้นเสียงกระแทกดังสะท้อนในความมืด ใครอยู่ที่นี่ เขาตะโกน ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงฝีเท้าเล็กๆเดินวนอยู่รอบตัวเขา เสียงหัวเราะเด็กดังขึ้นใกล้หู พี่มาเล่นด้วยกันไหม เสียงนั้นชัดเจนจนเขาขนลุกทั่วร่าง เขารีบคว้าไฟฉายขึ้นมาเปิดอีกครั้ง แสงไฟส่องไปที่มุมห้อง และที่ตรงนั้น มีเงาของเด็กหญิงยืนหันหลังให้ ผมยาวเปียกเหมือนเพิ่งออกมาจากฝน เสื้อผ้าสีขาวเปื้อนโคลนและมีรอยเลือดแห้งตามแขน ภูมิถอยหลังไปจนชนกำแพง คุณเป็นใคร เด็กคนนั้นค่อยๆหันหน้ากลับมา แต่ใบหน้าของเธอซีดจนแทบไม่เหมือนมนุษย์ ตากลวงดำและริมฝีปากแหว่งเพเยอออกเล็กน้อย แม่บอกว่าอย่าร้องไห้อีก เสียงเด็กพูดพร้อมรอยยิ้มแปลกประหลาด ภูมิรู้สึกขาแข็งขยับไม่ได้ อุณหภูมิในห้องลดลงจนหายใจออกเป็นไอ และจากด้านหลังของเด็กมีเงาผู้หญิงยืนอยู่ หญิงในชุดดำดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า มือของเธอแตะไหล่เด็กเบาๆ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นสบตากับภูมิ เสียงกระซิบดังขึ้นในหัวของเขาโดยไม่ต้องขยับปาก ที่นี่ไม่ใช่ของคนเป็น กล้องตกลงพื้นอีกครั้ง ภาพสุดท้ายที่มันบันทึกไว้ คือรอยเท้าเปื้อนเลือดที่ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เลน ก่อนทุกอย่างจะดับวูบลงในความมืด รุ่งเช้าชาวบ้านพบรถของภูมิจอดทิ้งไว้หน้าบ้านหลังนั้น กล้องของเขาถูกเปิดทิ้งไว้บนเบาะ เมื่อพวกเขากดดูคลิปสุดท้าย มีเพียงภาพบันไดไม้โยกเบาๆ และเสียงหัวเราะของเด็กที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีใครเห็นภูมิอีกเลย แต่ทุกคืนที่ฝนตก จะมีไฟฉายส่องวูบไปมาภายในบ้าน พร้อมเสียงผู้ชายเรียกเบาๆว่า มีใครอยู่ไหม และเสียงเด็กตอบกลับด้วยความแผ่วเบา อยู่สิ เรารอพี่อยู่ตลอดเวลา คืนนั้นฝนตกหนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา สายฟ้าผ่าลงใกล้บ้านหลังนั้นจนแสงวาบสว่างไปทั่วทั้งหมู่บ้าน แต่แปลก ไม่มีใครในหมู่บ้านกล้าเปิดหน้าต่างมอง ทุกคนปิดบ้านแน่นหนาจุดธูปและสวดมนต์ใต้แสงเทียน บ้านเก่าหลังนั้นเหมือนมีชีวิต บานหน้าต่างเปิดปิดเองตามแรงลม เสียงประตูดังเอียดอาด แสงไฟจากในบ้านวูบวาบเหมือนมีใครเดินถือเทียนไปมา ราวตีสองเสียงฝีเท้าหนักๆเดินวนรอบบ้าน บางคนในหมู่บ้านได้ยินชัด เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของคนคนเดียว มันเหมือนเสียงของหลายคน เดินอยู่พร้อมกัน เด็ก ผู้หญิงและเสียงชายหนุ่มที่ฟังดูอ่อนแรง ในห้องโถงของบ้าน ภาพเก่าบนผนังเริ่มหลุดร่วงลงมาทีละใบ บางภาพแตกกระจายบนพื้นไม้ แต่ภาพหนึ่งกลับยังคงอยู่ ภาพของหญิงสาวในชุดดำยืนกอดเด็กตัวเล็ก แต่ที่มุมภาพนั้นมีรอยมือใหม่เปื้อนเลือดแต่ไว้สดๆ บนโต๊ะไม้ตรงกลางห้อง กล้องของภูมิเปิดขึ้นเอง หน้าจอกระพริบเบาๆก่อนจะเล่นวิดีโอที่ยังไม่ได้เผยแพร่ ในภาพคือภูมิกำลังพูดกับกล้องด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ผมได้ยินเสียงเด็กจริงๆ อยู่บนชั้นสอง เขาเรียกชื่อผมรู้ได้ยังไง ภาพสั่นไหวก่อนจะมีเสียงหัวเราะของเด็กดังขึ้นใกล้ๆเลนส์ แล้วทุกอย่างดับลงเหลือเพียงความมืดสนิท ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูดังปัง ตึง ตึง แรงจนผนังสั่นสะเทือน ประตูเปิดออกเองอย่างช้าๆ ลมเย็นจัดพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นคาวของเลือดสด ที่หน้าประตู มีเงาผู้ชายยืนอยู่ เสื้อผ้าเปียกฝนทั้งตัว กล้องแขวนอยู่ที่คอและดวงตาเบิกกว้างเหมือนคนไร้จิตวิญญาณ เขาก้าวเข้ามาในบ้านทีละก้าว เสียงรองเท้าเปื้อนน้ำดังแฉะๆบนพื้นไม้ มันคือภูมิ แต่ร่างของเขาซีดขาวราวกับถูกแช่ในน้ำมาหลายวัน ผมเปียกแนบกับหน้า และมีรอยเล็บของใครบางคนข่วนเต็มลำคอ เขาเดินไปที่กลางห้อง หยุดอยู่ตรงโต๊ะไม้ และพูดด้วยเสียงแผ่วเบา ผมกลับมาแล้ว เสียงหัวเราะของเด็กดังขึ้นทันทีจากชั้นบน เสียงฝีเท้าลงบันไดดังสอดรับ เด็กหญิงในชุดขาวปรากฏขึ้นพร้อมหญิงสาวในชุดดำที่ยืนข้างๆ ทั้งคู่มองภูมิด้วยสายตาอ่อนโยน แต่ภายในแฝงด้วยความว่างเปล่าที่เย็นเยียบ หญิงสาวพูดเสียงนุ่มแต่ชัด เธอได้ยินเรา เธอเห็นเรา ตอนนี้เธอเป็นของที่นี่แล้ว ภูมินิ่งไม่ขัดขืน เขายกกล้องขึ้นมาอีกครั้ง เลนส์ส่องไปที่หญิงสาวและเด็ก ขอผมถ่ายภาพสุดท้ายได้ไหม หญิงสาวยิ้ม ถ่ายไว้สิเธอจะได้อยู่กับเราตลอดไป เสียงชัตเตอร์ดังขึ้นหนึ่งครั้ง จากนั้นไฟในบ้านก็ดับพรึบ รุ่งเช้า ตำรวจถูกเรียกมาที่หมู่บ้านอีกครั้ง บ้านหลังนั้นกลับมาปิดเงียบเหมือนเดิม ประตูถูกล็อกจากด้านใน ไม่มีใครตอบไม่มีร่องรอยของการบุกรุก พวกเขาพังประตูเข้าไป กลิ่นเหม็นเน่าจางๆตีขึ้นมาในทันที ข้างในเงียบสนิทมีเพียงกล้องของภูมิที่วางอยู่บนโต๊ะ หน้าจอยังเปิดอยู่และในนั้นมีภาพถ่ายล่าสุด ภาพนั้นแสดงให้เห็นคนสามคน หญิงสาวในชุดดำ เด็กหญิงในชุดขาว และชายหนุ่มในเสื้อเปียกฝนที่ยิ้มจางๆอยู่ตรงกลาง ทุกคนในหมู่บ้านยืนยันตรงกันว่า ไม่มีใครเห็นภูมิออกมาจากบ้านหลังนั้นอีกเลย และหลังจากวันนั้น ทุกคืนฝนตกหนัก แสงไฟในบ้านหลังนั้นจะติดขึ้นเอง ผ่านหน้าต่างที่ปกคลุมด้วยฝุ่น จะเห็นเงาคนสามคนยืนอยู่ตรงโต๊ะไม้ ชายหนุ่มถือกล้อง หญิงสาวก้มมองเด็กที่ยืนข้างๆ และเสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆจะดังออกมาทุกครั้งที่ฟ้าผ่า เราจะไม่ลืม ใครที่ทำให้ร้องไห้ บางคนเชื่อว่าบ้านหลังนั้นเป็นที่สิงสถิตของคนที่ถูกทอดทิ้ง บางคนว่าเป็นคำสาปของหญิงสาวที่ตายพร้อมความแค้น แต่ไม่ว่าใครจะพูดอย่างไร ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านหลังนั้นอีกเลย เพราะทุกครั้งที่มีคนลอง เขาจะได้ยินเสียงเด็กหัวเราะใกล้หู และเสียงผู้หญิงพูดเบาๆว่า กลับมาอยู่กับเรา เธอหนีไปไหนไม่ได้หรอก หลายเดือนผ่านไปหลังจากเหตุการณ์นั้น บ้านไม้หลังเก่าถูกปิดตายอีกครั้งด้วยตราประทับของตำรวจ ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้ ชาวบ้านเริ่มกลับมาดำเนินชีวิตเหมือนเดิม แต่ทุกค่ำคืนเมื่อฝนตกลงมา แสงไฟสีส้มยังคงส่องจากหน้าต่างชั้นบนอย่างเงียบงัน มีเพียงชายชราผู้หนึ่งที่กล้ามาเยี่ยมบ้านหลังนั้น เขาคือพ่อของหญิงสาวที่ถูกไล่ออกไปเมื่อหลายปีก่อน ในมือของเขามีดอกมะลิขาวหนึ่งช่อ เขาเดินเข้ามาเงียบๆ เสียงฝนตกกระทบหลังคาเหมือนเสียงสะอื้นจากอดีต พ่อคุกเข่าลงหน้าประตู พ่อผิดเอง เขาพูดด้วยเสียงสั่น พ่อไม่เคยให้อภัยตัวเองเลย วันที่ลูกจากไปพ่อควรจะกอดลูกไว้ไม่ใช่ปล่อยให้เดินลำพัง น้ำตาของชายชราไหลลงบนพื้นดิน ทันใดนั้นลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน กลิ่นมะลิหอมลอยมาแต่จมูก เสียงเด็กหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากในบ้าน และเสียงหญิงสาวเกื้อนเอ่ยอย่างอ่อนโยน พ่อไม่ต้องร้องไห้แล้ว ประตูไม้ที่เคยปิดแน่นเปิดออกช้าๆ แสงสีขาวอบอุ่นส่องลอดออกมา ชายชรามองเข้าไปเห็นเพียงเงาของหญิงสาวในชุดดำ อุ้มเด็กเล็กไว้ในอ้อมแขน ทั้งคู่ยิ้มให้เขาก่อนจะค่อยๆจางหายไปกับแสงนั้น ฝนหยุดตก ท้องฟ้าสว่างขึ้นอย่างประหลาด เสียงนาฬิกาเก่าภายในบ้านหยุดเดินเป็นครั้งสุดท้าย วันต่อมาเจ้าหน้าที่กลับมาตรวจสอบอีกครั้ง แต่พบเพียงความว่างเปล่า ไม่มีภาพไม่มีเสียงไม่มีร่องรอยของสิ่งใด มีเพียงดอกมะลิขาววางอยู่หน้าประตู พร้อมจารึกคำสั้นๆที่ดูเหมือนถูกเขียนด้วยมือหญิงสาว การให้อภัย คือการปล่อยให้วิญญาณได้พัก ตั้งแต่นั้นมา บ้านหลังนั้นเงียบสงบไม่มีแสงไม่มีเสียง กลายเป็นเพียงตำนานเล่าขานของหมู่บ้านเล็กๆ เรื่องราวของหญิงสาวที่ถูกขับไล่เพราะความผิดที่ไม่ได้ตั้งใจ และกลับมาสอนให้ทุกคนรู้ว่า ความรัก แม้จะถูกทำลายด้วยความกลัว แต่สุดท้ายมันยังคงหาทางกลับบ้านเสมอ